ใบเตยโผล่คอมเมนต์ยูทูบเบอร์ดังโดนชาวเน็ตแซวหนักผ่าไส้ติ่งหายเร็วมากหลังขอเลื่อนอัยการฟังคำสั่งฟ้องคดีฉ้อโกงแชร์ Forex ขีดกลาง 3D หลังจากใบเตย สุธีวรรณนักร้องดังส่งทนายไปยื่นคำร้องกับอัยการเพื่อขอเลื่อนฟังคำสั่งฟ้องคดีฉ้อโกงแชร์ Forex ขีดกลาง 3D ออกไปโดยอ้างเหตุผลพร้อมยื่นใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลซึ่งในใบรับรองแพทย์ระบุว่าใบเตย สุธีวรรณไม่สบายเนื่องจากมีอาการไส้ติ่งอักเสบและมีความเครียดสูงโดยอัยการพิจารณาและให้เลื่อนมาฟังคำสั่งในวันที่ 9 พฤษภาคมเช่นเดียวกับดีเจแมนสามีใบเตยที่ได้เลื่อนการฟังคำสั่งคดีเช่นกันเนื่องจากให้เหตุผลต้องดูแลลูกโดยดีเจแมนยืนยันไม่หลบหนีแน่นอนล่าสุดชาวเน็ตตาดีไปเจอสาวใบเตยโผล่คอมเมนต์ในอินสตาแกรมของยูทูบเบอร์ชื่อดังนัท นิสามณีหลังเจ้าตัวลงรูปแต่งตัวเป็นนางสงกรานต์ขี่ควายจนเกือบตกหลังควายพร้อมแคปชั่นว่านางสงกรานต์ปีนี้ขี่ควายเพื่อคนดูเพื่อยอดวิวเพื่อความปัง อัยการให้ดีเจแมนขีดกลางใบเตยเลื่อนนัดเป็น 9 พฤษภาคมหลังใบเตยป่วยเข้ารบจูดขีดกลางต้องดูแลลูก ดีเจแมนมาแล้วถึงสำนักงานอัยการลุ้น Forex ขีดกลาง 3D หลังใบเตยป่วยขีดกลางรอผ่าไส้ติ่งอักเสบด่วน ใบเตยขอเลื่อนอัยการนัดฟังคำสั่งคดี Forex ขีดกลาง 3D อ้างป่วยอยู่โรงพยาบาล โดยสาวใบเตยโผล่คอมเมนต์ว่าเข้าใจยังตอนแม่ตกควายจากนั้นไม่นานชาวเน็ตและโซเชียลเข้าไปเม้นแซวใบเตยกันรัวๆว่าผ่าไส้ติ่งเสร็จแล้วเหรอผ่าเสร็จแล้วหายเร็วมากจนสุดท้ายใบเตยลดคอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่โซเชียลยังคงแคปคอมเมนต์ของนักร้องสาวไว้ได้ทัน